โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง GauRi Oracle กันนะคะ วันนี้เราจะมา ดูดวงคนเกิด ราศีเมษ หลังจากดาวย้ายกัน ฉ่ำมากตอนนี้นะคะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น กับราศีเมษไพ่ใบแรกที่ได้คือ Temperance ตัวตนของคนเกิดราศีเมษนะคะ เป็นไพ่แห่งความสมดุล ให้และรับ สมดุลกันดี มีความมั่นคง ความสำเร็จ แต่ต้องใช้ความอดทน เดี๋ยวมาดูไพ่ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษ จับไพ่ได้ไพ่ The Star ดวงดาว The Star นี่คือ เป็นคนเด่นคนดังได้ เป็นคนโชคดี มีโชคลาภ ทำอะไรก็ได้ดั่งหวัง ดังที่ตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูง แล้วก็จะสุขภาพมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นคนที่ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ ตอนนี้สถานการณ์ของคนเกิด ราศีเมษ หลังจากดาวย้ายกันแล้วก็มาดูว่า อนาคต หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น การเป็นที่หนึ่ง ถามเรื่องสุขภาพสุขภาพแข็งแรงดีมากสมบูรณ์ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ถามเรื่องความรัก ความรักจะหวือหวาร้อนแรงแล้วก็หวานชื่น การงานมี ทุ่มให้เต็มที่ใจเกินร้อย การเงินคล่องดีมาก สำหรับชาวราศีเมษนะคะ หลังจากดาวย้ายช่วงนี้ ขอไพ่คำแนะนำของไพ่ Angel Answer ว่า จะแนะนำอะไรเราชาวราศีเมษบ้าง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ สองสาม อาทิตย์นะคะ โอเค สำหรับราศีเมษก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับ ราศีพฤษภค่ะ